สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผม ช่างเอกหรือช่องเขยอำนาจ Channel นะครับผม วันนี้ก็มารีวิวรีวิว ไอ้งานที่รับเหมาครับผม ก็มีทำโครงหลังคา ก่อฉาบ ระบบไฟครับระบบน้ำระบบประปาครับผม นี่ก็มา ย่ำ เดินไฟครับเดินไฟเข้าตู้เข้ายังนะครับ เข้าตู้ใหญ่ รีวิวการทำงานครับผม ระบบปลั๊กระบบหลอดแสง อ้าวสวัสดีครับอากรสวัสดีหน่อย สวัสดีอากรช่างใหญ่ครับช่างใหญ่ รีวิว test test ครับ test ความพร้อมของหลอดของแสงครับปลั๊กสวิตช์ ครับพี่น้อง ครับ นี่ก็ดึงสายมีนครับดึงสายมีน มาจากนู่นนะครับถนนใหญ่ครับผม ไปสามฟีตครับผม ก็ test เอา ครับ ตู้นี่แล้วนะครับผม test ไปผ่านครับผ่านห้อง ไปตัวกันดูดกันดินเรียบร้อยครับพี่น้อง เขากล้องเขากล้องเขาซ้ายเรียบร้อยครับ สวยงามครับ แสงสว่าง นี่ครับเด็ดครับแสงสว่าง ครับพี่น้อง หลอด หน้าบ้านครับหน้าบ้าน ครับต่อไปเป็นห้อง ที่ สามครับ เป็นแสงสว่างครับผมพี่น้อง เสร็จความพร้อม เอาตู้เบเกอร์ครับ จะมีห้าสิบแอมป์ เบเกอร์ตัวใหญ่กันดูดห้าสิบแอมป์ แล้วก็ลงมาสามสิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบนี่เป็นปลั๊กครับ สิบหกแอมป์นี่เป็นแสงครับเป็นหลอด ปลั๊กครับปลั๊กพี่น้องปลั๊กฝังครับ แต่ว่าเดินร้อยข้างบนครับเดิน ฉีดฝังท่อครับพี่น้อง ก็ได้ทำความ ลูกน้อง สองคนก็ได้ทำความสะอาดครับ จะส่งมอบงานนะครับผม ส่งมอบงานแล้ว ช่างแป๊ะสวัสดีหน่อยช่างแป๊ะสวัสดีหน่อยครับ ช่างแป๊ะไล่ทำความสะอาด จึงศพส่งมอบงานนะครับ จะคิดต่างกับนายจ้างนะครับ นี่ครับแปะ นี่ก็ช่าง ซีสวัสดีหน่อยสิ ส่งมอบงาน ทีมงานเราไม่ต้องห่วงครับ ทำอยู่ที่ไหน ไม่เคยให้ทำให้ลูกค้าผิดหวังครับ ทำงานเจ็บ อย่างเรียบร้อยเหลือก็เหลือเทนี่หน่อยหนึ่งครับ เทแล้วติดฝาทองเหลืองตรง ถังแช็กครับ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำ ปูกระเบื้องอย่างสวยงาม พี่น้อง ก็เป็น อ่างล้างหน้านะครับ ก็ระบบ ปูกระเบื้อง ผักบัวครับผักบัวปูกระเบื้องติดสกคกสกคกเรียบร้อยครับผม สุขภัณฑ์เรียบร้อย พัดลมดูดอากาศครับ พัดลมดูดอากาศ ครับงาน ตอนนี้เช็คความเรียบร้อย ทุกอย่างครับ น่าจะเป็นห้องเช่าครับเป็นไม่เป็นไอ ทำให้คนเช่า เนี่ยครับในห้องเรียบร้อยครับปูกระเบื้อง เรียบร้อย ผักบงผักบัว ครับ ใส่สำรับ ท่อคอนดินนี่ครับผม น้ำนี่บ่มีขันบ่มีขังครับ เปิดจากนี่ไหลจากนะครับ เลื่อนหดค้นพุ่นนะครับพี่น้อง <laughs> ครับพี่น้องไม่เคยผิดหวังครับ ช่างเอกหรือช่องเขยอำนาจ Channel นะครับผู้เดียวกันนะครับผม ว่างเป็นก็ทายกินอาหารบ้างครับผมที่ทายกินอาหาร เมื่อไรเลิกงานไปก็เวลาว่างก็ทายกินอาหารครับทายอาหารอาหาร แล้วก็รับเหมาก็ไม่มีเวลาก็ เฮ็ดงานครับนี่ครับผม ของเรียบร้อยของห้องเลย ไฟเฟย ลงพระร่มก็ติดเรียบร้อยครับ ทำงานทีมงานช่างนี้มาไม่ผิดหวังครับ อืมไม่มีผิดหวัง ทีมงานชุดของเราทำแบบดีเลย ตู้ control ครับพี่น้องตู้ control ตู้ใหญ่ครับตู้ใหญ่อันนี้ ไฟสามเฟสครับตู้นี้ครับผม ไฟสามเฟส ติดด้านนอกครับตู้นี้ติดด้านนอก ตัวอย่างครับรากฐานโครงสร้างไปนะครับ ได้แต่ พื้นฐานไป ยันหอดด้านหลังคาครับ จนหอดหลังคา ทุกอย่างครับ ระบบไฟประปาน้ำ สีกระบงกระเบื้องครับ ครับทุกอย่างครับผมเนี่ยผลงานครับรีวิวของงาน อันนี้เสร็จแล้วครับลำ เอ่อเหลือเก็บงานนิดๆหน่อยๆถึงมอบงานนะครับ แต่เวลาไม่ ใช้เวลาทำไม่นานครับ ขาด ประมาณเดือนหนึ่งครับนี่ทำงานเดือนหนึ่ง ครับผมรีวิว ครับ เสร็จตอนนี้จำมีน สายมีนก็ลากมาแล้วครับสายมีนลากมา พี่น้อง เฮ็ดเป็นล็อกล็อก ของเฮียพรชัยครับ ครับ เทศพร้อมๆครับพี่น้อง รีวิวการ เฮ็ดงานครับไม่มีผิดหวังครับผม นี่นะครับผม ช่างเอกเขยอำนาจ Channel นะครับ YouTube เนี่ยครับเนี่ยเบอร์โทรตามเลยครับผม เบอร์ว่า ศูนย์แปดเก้าก็ได้ครับศูนย์แปดเก้า สี่สี่สองหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ก็ได้ครับผม อันนั้น รับ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรได้ยี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมพี่น้อง ครับบ่จะว่าออกต่างจังหวัด อยู่ใน กรุงเทพก็เฮ็ดเบิดครับ โกดังนี่ครับ ราคาคุยกันได้ครับราคาเป็นกันเองครับ เฮ็ด ราคาแบบ คุยกันได้ครับผม ราคาว่าแพงผู้จ้างจ้างได้ครับผู้เฮ็ดเฮ็ดได้ครับผม ไปนำกันได้ครับผมเสมอนี้ เนี่ยครับพี่น้องรีวิวเนี่ยครับ ก็บ่มีอย่างไรครับพี่น้อง ขอจบคลิปการ รีวิวงานผมเฮ็ด เพียงแค่นี้ครับผม ก็ พบกัน ข้างหน้าครับรีวิว ข้างหน้าครับไอ้พบกัน เอ็ม พี สาม ครับ เอ็ม พี สอง ครับผม อันนี้ก็ขอจบการ รีวิวการ งานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็บ่มีอย่างไรครับพี่น้อง มาเบิ่งคลิปผมก็ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ คิดสิ่งไหนก็ให้ได้สมปรารถนาครับ ร่ำรวยทุกคนนะครับพี่น้อง คิดสิ่งไหนก็ได้สมปรารถนา หาทางไหนก็ให้ได้พูนทวีพูนขึ้นไปพี่น้องเลย ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับช่องเขยอำนาจ Channel ครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับขอคำว่าสวัสดีครับ